นี่คือเรื่องจริงของแหม่มสาวบ้านนาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ทุกคนในหมู่บ้านหัวเราะเยาะทุกครั้งที่ประกาศความฝัน เธอล้มเหลวมา 10 ปีเต็ม ขายหอย ขายปู ขายประกัน ขายตรง แต่ไม่เคยสำเร็จเลยสักอย่าง จนสุดท้ายชาวบ้านเรียกเธอว่าแหม่มปากจัด ตามหลังเป็นเงา แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป สิ่งที่ไม่มีใครเคยคิดเกิดขึ้นจริง แหม่มขับเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวกลับบ้าน พร้อมทีมงาน100 คน มาเปิดโรงงานหลังใหม่ใจกลางหมู่บ้าน และจ้างทุกคนที่เคยหัวเราะเยาะเธอมาร่วมงานด้วย ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน แหม่มอายุแค่ 25 จบมัธยมปลาย ชอบประกาศความฝันใหญ่โตทุกครั้งที่เจอใคร ปีหน้านี้พี่จะรวยแน่นอน จะซื้อรถคันใหม่กลับมาให้ดู ชาวบ้านก็พากันหัวเราะ แหม่มปากดีมาอีกแล้ว ปีที่แล้วก็บอกจะเปิดร้านในห้าง ล่าสุดก็ขายหอยขายปูอยู่ดี ทุกครั้งที่แหม่มกลับบ้าน เธอมีไอเดียธุรกิจใหม่ แต่ทุกอย่างจบลงที่ความล้มเหลว ขายประกัน ขายตรง เปิดร้านเสื้อผ้า แต่ไม่มีอะไรสำเร็จเลย ทุกครั้งจบด้วยเสียงกระซิบ เด็กคนนี้ปากดีแต่ทำอะไรไม่สำเร็จ น้ำตาไหลในความเงียบ แต่เช้าวันใหม่ เธอก็ยังลุกขึ้นมาใหม่เสมอ ปีแรกแหม่มเดินเคาะประตูบ้านทุกหลังในหมู่บ้าน ขายประกันชีวิต วันแล้ววันเล่า ได้แต่คำตอบว่า ไม่เอาดอกแหม่ม ตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดจะมาขายประกันใคร ปีที่2เธอลองเสี่ยงขายเครื่องสำอาง ลงทุนซื้อของมาเต็มบ้าน แต่ขายไม่ออกเลย สินค้าค้างสต็อกขาดทุนยับ ปีที่ 3 หวังเปิดร้านขายเสื้อผ้า เช่าหน้าร้านในตลาด แต่ค่าเช่าแพง ไร้ลูกค้า ต้องปิดภายใน 3 เดือน ทุกคนยิ่งหัวเราะกันทั้งตลาด แหม่มกลับไปทำนาเถอะ อย่าฝันไกลเลย เห็นแล้วใจหาย ปากดีแต่ทำอะไรไม่เป็น พ่อแม่คงเสียใจ วันหนึ่งแหม่มยืนกลางตลาดน้ำตาซึม ตะโกนสุดเสียง วันหนึ่ง หนูจะกลับมาพิสูจน์ให้ดูให้ได้ แต่คำตอบกลับคือ เสียงหัวเราะเยาะ รอดูเมื่อไหร่จะสำเร็จ วันหนึ่งแหม่มตัดสินใจออกจากหมู่บ้านไปกรุงเทพ เธอเริ่มต้นใหม่ด้วยการเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีทุกอย่าง การตลาด การขาย การพูด เธอค้นพบความจริง ที่ผ่านมาเรามีแต่ความฝันแต่ไม่มีความรู้ จากนั้นแหม่มเริ่มทำงานบริษัทใหญ่ในกรุงเทพ เรียนรู้งานจากศูนย์ เดินเอกสาร ขายของ ตอบลูกค้า ทำทุกอย่างเพื่อเก็บประสบการณ์ วันหนึ่ง เธอพูดกับตัวเองว่า ปากดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความรู้และความเข้าใจจริง จากนั้นแหม่มพบว่าปากดีของเธอ ถ้าใช้ถูกทาง มันคือพลังของคนขาย ภายในปีเดียว เธอกลายเป็นพนักงานขายยอดสูงสุดของบริษัท รับโบนัสหลักล้านเป็นครั้งแรก แต่เธอยังไม่กลับบ้าน เพราะในใจ เรายังไม่ใหญ่พอ 5 ปีต่อมา แหม่มใช้เงินโบนัสสะสมเปิดบริษัทขายตรงออนไลน์ของตัวเอง กล้าใช้ปากดีแบบมืออาชีพ ไลฟ์สดขายของ พูดเก่ง ตลก มีเสน่ห์ แป๊บเดียวคนติดตามทะลุล้าน ขายของหมดสต็อกทุกครั้ง ขยายธุรกิจจากเพจออนไลน์กลายเป็นแบรนด์ใหญ่ มีโรงงานพนักงานประจำพันกว่าคน และสิ่งที่ไม่มีใครเคยฝัน ผ่านไป 10 ปี แหม่มกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน ขึ้นปกนิตยสาร Forbes Thailand ในวันที่เธอตัดสินใจกลับบ้าน บ้านนา เธอไม่ได้กลับมาในฐานะคนล้มเหลวอีกต่อไป เมื่อเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังก้องทั่วหมู่บ้าน ทุกคนวิ่งกรูมาดู แหม่มลงจากเครื่องในชุดสูทหรู รายล้อมด้วยทีมงาน100 คน ทุกคนตะลึง ลุงใหญ่เดินเข้ามาใกล้ แหม่ม นี่ใช่แหม่มจริงๆเหรอ เธอยิ้มแนะนำตัว หนูแหม่มที่เคยเป็นแหม่มปากจัดกลับมาแล้วค่ะ เธอประกาศเสียงชัด วันนี้หนูมาเปิดโรงงานที่นี่ จะจ้างทุกคนในหมู่บ้าน รวมทั้งคนที่เคยหัวเราะเยาะหนู ป้านิดงง จริงเหรอแหม่ม เราเคยพูดไม่ดีกับเธอนะ แหม่มยิ้ม หนูต้องขอบคุณทุกคน คำหัวเราะเยาะทำให้หนูอยากพิสูจน์ตัวเอง เธอมองลุงใหญ่ ลุงเคยบอกให้หนูกลับไปทำนา วันนี้หนูกลับมา แต่กลับมาสร้างงาน สร้างอนาคตให้ทุกคน ผู้คนที่เคยดูถูกก้มหน้า บางคนถึงกับร้องไห้ ลุงใหญ่เดินเข้ามาขอโทษ แหม่ม ลุงขอโทษ ลุงไม่น่าหัวเราะเลย เธอกล่าวเสียงอ่อน ไม่เป็นไรค่ะลุง หนูไม่โกรธใคร ทุกอย่างคือบทเรียนชีวิต น้ำตารื้นบนรอยยิ้ม 10 ปีที่แล้ว หนูล้มเหลวเพราะมีแต่ปากไม่มีความรู้ แต่พอได้เรียนรู้ ปากดีกลายเป็นจุดแข็ง วันนี้หนูมีพนักงานหมื่นคน โรงงาน 10 แห่ง ทั้งหมดเพราะปากดีที่ใช้ถูกทาง โรงงานของแหม่มให้เงินเดือนสูงที่สุดในอำเภอ สวัสดิการดีเยี่ยม ทุกคนในหมู่บ้านมีงานที่มั่นคง หมู่บ้านที่เคยจน กลายเป็นหมู่บ้านร่ำรวย มีบ้านหลังใหญ่ มีความหวัง เด็กๆ ไม่ต้องย้ายออกไปทำงานไกล ทุกคนภูมิใจที่อยู่ที่นี่ และทั้งหมดนี้สอนเราว่า คนที่หัวเราะคนฝันใหญ่ มักจะเงียบเมื่อความฝันเป็นจริง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เราเข้มแข็งกว่าเดิม ปากดีไม่ผิด ถ้ารู้จักใช้ให้ถูกทาง มันคือพรสวรรค์ที่เปลี่ยนชีวิตได้ อย่าให้คำพูดคนอื่นมาดับฝันของเรา ใช้มันเป็นแรงผลักดันก้าวต่อไป วันนี้แหม่มยืนอยู่บนตึกสูงที่เธอสร้าง มองหมู่บ้านที่เคยหัวเราะเธอ กลายเป็นบ้านที่ภูมิใจที่สุด อย่าลืมว่า คนที่หัวเราะคุณวันนี้อาจต้องมาขอทำงานกับคุณวันหน้า